เมื่อเขาตายจากโลกเก่า โลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้และการเอาชีวิตรอด เขานึกว่านั่นคือจุดจบ แต่กลับตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโลกที่ไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าเขาคือใคร ไม่รู้ว่ามาทำไม และไม่รู้แม้กระทั่งว่าควรจะเป็นใครในโลกใบนี้ สิ่งเดียวที่ติดตัวมาคือระบบ ระบบที่ไม่ได้แค่ช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ต่อ แต่กลับมาพร้อมเป้าหมายแผนที่ของการยึดอำนาจทั้งโลก จากศูนย์เขาจะสร้างอาณาจักร จากคนที่เคยถูกลืม เขาจะกลับมายืนเหนือทุกคน นี่คือชีวิตที่สองที่เขาจะไม่ยอมพลาดอีกแม้แต่ก้าวเดียว นิยายเรื่องเวสโทเรีย ระบบสร้างอาณาจักรพลิกแผ่นดิน ผลงานโดยนักเขียนนามปากกาฝุ่นดาวจุด อ่านได้ที่เด็กดี แนวนิยายแฟนตาซีต่างโลก ระบบพัฒนาเมือง เวทมนต์ เอาชีวิตรอด สงครามแอคชั่น อ่านแล้วคุณจะรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือศึกของผู้ที่ไม่ยอมจำนน คำโปรยและเนื้อเรื่อง ในโลกเก่า มิคาเอลคือผู้นำกลุ่มผู้รอดชีวิต เขาวางแผนฝ่าฟันเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นับครั้งไม่ถ้วน แต่สุดท้ายเขากลับต้องตายในภารกิจช่วยเหลือผู้อื่น ตายอย่างเงียบงันไร้ซึ่งผู้คนจดจำ เขานึกว่านั่นคือจุดจบ แต่กลับตื่นขึ้นมาในร่างของชายที่นอนติดเตียงมานาน 20 ปี ชายที่โลกลืม โลกใบนี้ต่างจากเดิม ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีซอมบี้ มีเพียงเวทมนต์ที่เป็นกฎสูงสุด เขาไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาควรเป็นใครในโลกใหม่นี้ สิ่งเดียวที่ตื่นมาพร้อมเขาคือระบบเวสโทเรีย ระบบที่ไม่เพียงแค่ช่วยให้เขารอด แต่ยังมีเป้าหมายยึดครองโลก เขาต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีอำนาจ ไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีแม้แต่อาวุธ แต่ด้วยมัน เขาจะสร้างอาณาจักร สร้างเมือง ยกระดับคนธรรมดาให้เป็นกองกำลัง ปกป้องครอบครัว และทวงคืนทุกอย่างที่เคยถูกพรากไป มิคาเอลจะพลิกฟื้นตำนานตระกูลไวท์เกรฟ จะลุกขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งดินแดนเวทมนต์ และจะเปลี่ยนโชคชะตาทั้งหมดด้วยสองมือเปล่าและพลังจากระบบ